สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel นะครับกับรายการชัดๆ2ทีมครับให้2ทีมกันแบบชัดๆแบบนี้ครับผมก็2ทีมชัดๆ two teams today 2ทีมวันนี้จะเป็นทีมอะไรไปฟังกันครับ <coughs> 2ทีมวันนี้ครับก็เป็น จากศึก FA ครับ นะครับแล้วก็ ลาลิกาสเปนนะครับผม FA ครับอังกฤษลาลิกาสเปน FA ครับเป็นคู่ระหว่าง Blackburn Rovers กับ Wrexham นะครับผมก็ Wrexham นี่หักด่านชูสบิวรี่เข้ามาได้ในรอบที่แล้วนะครับผม มาเจอกับ Blackburn Rovers กุหลาบไฟ Blackburn Rovers นะครับผมของ กุนซือยอนดาวโทมัสสันนะครับผมอดีตกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กแล้วก็สโมสร ปีศาจแดงดำเอซีมิลานนะครับ ก็วันนี้ครับแบล็กเบิร์นเหนือกว่าเร็กซ์แฮมครับ 0.75 สเต็ปดูแล้วแบล็กเบิร์นโรเวอร์คงไม่น่าพลาด น่าจะเอาชนะเร็กซ์แฮมไปได้ แต่ถ้า เขาให้มาแค่นี้แสดงว่าน่าจะได้แค่เฉือนนั้นน่าจะอยู่ที่ 2-1 นะครับหรือ 1-0 หรือเต็มๆก็ 2-0 อะไรเงี้ยคือคงไม่น่าจะถึงครับ เอาให้เร็กซ์แฮมไส้แตกแต่ก็ไม่แน่ แต่ไม่มีผลหรอกเพราะสุดท้ายแล้วถ้าชนะแล้วกี่ลูกก็ได้จัดไป แบล็กเบิร์นโรเวอร์กุหลาบไฟ แบล็กเบิร์นโรเวอร์ครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับเป็นเคตาเฟ่กับแกนาดา <coughs> เคตาเฟ่กับแกนาดาเคตาเฟ่เหนือกว่าแกนาดา 0.5 สเต็ป ผมว่าเคตาเฟ่จะชนะแกรนาดาครับ แต่ผมว่าหืดเหมือนกันนะ คือถ้ามาตรงนี้อาจจะมีสิทธิ์เฉือนทั้งคู่ แต่เคตาเฟ่จะชนะแกนาดาน่าจะหืด 1-0 หรือ 2-1 นะครับชี้ไปที่เคตาเฟ่เพราะนั้นวันนี้จัดไปที่เจ้าถิ่นทั้งสองทีมครับกุหลาบไฟแบล็กเบิร์นโรเวอร์แล้วก็เคตาเฟ่ครับแล้วไว้พบกับผม Toze Channel ได้ใหม่ในรายการชัดๆ2ทีม Two Teams Today 2ทีม ครั้งหน้าจะเป็นอะไร ไม่บอกไม่รู้แต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วนะบอกลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ